เริ่ม
มีตา
เรื่องหยังนี่
เรื่องขุนน้ำนางนอน
เอา
มีตาอยู่คนหนึ่งไปขอพญานาคให้เสกลูกให้ พญานาคก็เลยทำตามสัญญา แต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่ง ถ้าลูกสาวของตาเติบโตมาต้องมาแต่งงานกับลูกชายตน
อือฮึ
พอลูกสาวของตาใหญ่เติบโต ก็ไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ไม่ทำตามข้อสัญญา พญานาคแค้นมาก ก็เลยแปลงมันเป็นมนุษย์แล้วก็ไปตามหา
อือฮึ
จนเจอ
ครับ
ไปเจอแล้วก็ปวดงานจนพังเละเทะ
อือฮึ
ฤาษีเดินไปแถวนั้น ก็เลยเสกให้ทุกอย่างเป็นหิน
เอา อ๋อ แล้วหยังต่อ
ง่ายนะเหรอ คนทุกคนที่แข็งเป็นหิน จนอยู่ปัจจุบัน ตายหมด
อ๋อ
ส่วนนางคนนั้นแหละ
ตายเหมือนกันค่ะ
ก็เลยเป็นหินอยู่ที่ถ้ำนางนอนใช่ไหม
ขุนน้ำนางนอน
เข้าใจแล้ว
อยู่จังหวัดหยังฮะ ลืมละ
เชียง
เชียงใหม่ เชียงใหม่
ใกล้ๆ เชียงใหม่ ใกล้ๆ เชียงใหม่ เชียงหยังนะ
เชียงใหม่
เชียง
เชียงหยังนะ มันสีส่งน้องโคก
เชียงราย โอเค เอาหันมาบอกท่านผู้ชมก่อน ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย